มาถึงอาวุธที่ยิงเร็วที่สุดในเกมก็คือ Light Bowgun หรือปืนหน้าไม้เบานะครับ สำหรับปุ่มที่ผมตั้งไว้ก็เหมือนกับ Heavy Bowgun เลย ยิงโดยการคลิกซ้าย reload คลิกขวา ฟาดฟาดเหวี่ยงปืนโดยการเลื่อนลูกกลิ้งไปข้างหน้า เล็งโดยการคลิกลูกกลิ้งครับ กด F ก็เล็งชั่วคราว เหมือนกันเลย แต่ข้อแตกต่างของ ปืนเบาเนี่ย ก็จะเป็นการที่มี skill ที่ ยิงรัวๆได้อย่าง สุดยอดเลยครับ คล้ายๆกับการ reload รวม mag ของ Heavy Bowgun ก็คือในขณะที่เรายิงเนี่ยจะมีแถบสีขาว ให้เรายิงซ้ำในขณะที่ ขีดวิ่งอ่ะไปอยู่ในระหว่างแถบสีขาว เห็นไหมครับจะยิงเร็วมาก ถ้าเราคลิกเร็วไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต้องคลิกให้พอดี และมาถึงอาวุธสุดท้ายครับ อาวุธที่มีความคล่องแคล่วปราดเปรียวที่สุดของสายยิง ก็คือธนูครับ คลิกซ้ายจะเป็นการยิงครับ สามารถชาร์จได้ถึง เลเวลสอง เลเวลสาม ส่วนคลิกขวาจะเป็นการบรรจุปลอกกระสุนนะครับ ของธนู ธนูก็จะมีปลอกกระสุนที่เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ เพิ่มสถานะพิษชาหลังเป็นต้นนะครับ การเลื่อนลูกกลิ้งเลื่อนลูกกลิ้งขึ้นข้างบนจะเป็นการฟัน ท่านี้จะแตกต่างจากปืนก็คือมีค่าสถานะของการตัดก็คือสามารถตัดหางมังกรได้ แล้วก็มีอีกท่านึงครับ เป็นท่าที่พิเศษก็คือ ถ้ายิงธนูขึ้นฟ้าแล้วให้ตกลงมาในแนวดิ่ง ใช้ท่าโดยการคลิกซ้ายชาร์จนะครับ เราให้กดคลิกขวา ธนูก็สามารถกดเล็งได้โดยการกดปุ่ม Q นอกจากนี้ความพิเศษของธนูก็คือ ท่า step back ถอยหลังครับ สามารถ step back ได้ต่อเนื่อง ได้เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็สามารถ step ไปข้างหน้าก็ได้เหมือนกัน สำหรับธนูก็มีเพียงเท่านี้ และผมก็ขอจบการรีวิวการโจมตีทั้งหมดของอาวุธขั้นพื้นฐานเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ